เห็นช่วงก่อนหน้านี้ทางณเดชน์ก็เหมือนลากญาญ่าไปออกกำลังกายใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับครับก็มีชวนๆกันไปออกบ้างครับผมใช่
เป็นไงบ้างญาญ่าพี่ณเดชน์เขาบังคับหรือยังไง
ไม่ได้บังคับค่ะจริงๆจริงๆเราก็ไปออกกำลังกายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้พี่ณเดชน์แค่แบบแซงโค้งไปไกลมากตอนนี้แบบฟิตมาก
มีแข่งกันไหมครับว่าใครจะ firm กว่าฟิตกว่า
หนูยอมแพ้อะ
<laughs>
ยอมแพ้ค่ะตอนนี้พี่ณเดชน์ฟิตจริง
ญาญ่าแอบส่องเอ้ยแอบส่องซิกแพคพี่ณเดชน์ไหม
ไม่ใช่ six pack นะคะ eight pack ค่ะ
เอ๊ะ โอ้
<laughs>
ยังไงแซว
จริงๆ
ก็ มีช้างติดหลังมาตั้งแต่เรื่องที่แล้วหลายๆเรื่องนะครับผมก็เลยแบบว่าช่วงนี้มันเวลาค่อนข้างว่างด้วยแล้วก็เลยแบบว่าเออ หนึ่งก็คืออยากจะเปลี่ยน character ด้วยอะไรเงี้ยนะเพราะว่า เราก็ฉุมาค่อนข้างนานแล้วอะไรเงี้ยพูดตามตรงแล้วก็เลยเออพอมาอย่างงี้แล้วมันก็รู้สึกดีนะมันรู้สึกดีมันคือร่างกายมันก็สดชื่นสมองก็ปลอดโปร่งอีกทำอะไรมันก็คล่องตัวมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันก็เป็นการขยายโอกาสในเรื่องของการทำงานเราด้วยเราไม่ได้แค่มันสมมุติว่ามันก็จะมีงานอื่นที่มันโชว์ศักยภาพของตรงนี้ได้อีกอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยครับ
ต้องมีวินัย
โอ้โฮ ก็พอสมควรนะครับแต่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะที่อยากลดน้ำหนักนะครับผมว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้าใจคุณเนี่ยต้องเข้มแข็งแค่นั้นเองนะครับผม
อย่างณเดชน์ชอบทานอย่างเงี้ยอย่างณเดชน์ชอบทานชอบกินอะไรเงี้ยมันเป็นอุปสรรคไหมมันทรมาน
อย่าง
อุปสรรคไหมก็ต้องเลือกกินนะครับอาจจะมีวันหนึ่งที่แบบว่าเออปล่อยได้แล้วอีกวันหนึ่งก็อาจจะเลือกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถ้าถึงเวลากินก็กินนะครับถ้าถึงเวลาพักก็พัก
อืม
ย่าต้องคุมด้วยไหมคะ
หนูเหรอคะ
ยากคุมอยู่แล้ว
ก็เรื่อยๆค่ะ หนูช่วงนี้ทำงานหนักค่ะก็เลย
ไม่ค่อยกิน
อาจจะไม่ได้แบบฟิตขนาดที่
อย่างญาญ่าเองกะให้มีแบบซิกแพคแบบผู้หญิงเท่ๆไหมฮะ
เอ่อ
ผมว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็กระชับมันก็จะดู
<laughs>
firm ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอาแบบ
เอาเวลาก่อน
เบาเอาเออใช่ค่ะแต่ว่าเอาเบาๆพอค่ะ
เออ อา
เดี๋ยวรอเกินไป
ตอนนี้เริ่ม firm บ้างยังคะเริ่มมีบ้างยัง
หนูเหรอหนูก็มีต้นทุนของหนูอยู่แล้วนิดหน่อย
เออ ค่ะเพราะ อืม
เหมือนกับดราม่ามันมีมาที่แบบเน้นคู่จิ้นมากกว่าเชียร์วอลเลย์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ้โฮ MV เพลงนี้ติดหูมากเลยนะเพลง ที่พี่หนึ่งณรงค์วิทย์ได้แต่งมานะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะน่าจะติดหู
เสร็จแล้วก็ตก
ทั้งเด็ก อนุบาลประถมมัธยมอะไรเงี้ยมันนำไปเอาไปเป็นกีฬาเอ๊ยเป็นเพลงในประกอบกีฬาสีก็ได้นะครับเพราะมันเป็นเพลง cheer up ของวอลเลย์บอลอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ เราตั้งใจกันทำเต็มที่ค่อนข้างมากนะครับผมจริงๆไม่มีอะไรต้องการที่จะหวังผลอย่างอื่นเลยนอกจากเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทีมชาติวอลเลย์บอลหญิงเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะก็จริงๆเราก็อยากให้แบบว่าคนดูว่าเนี่ยช่องสามจะ ถ่ายทอดสำหรับวอลเลย์บอลค่ะสำหรับรอบสนามสุดท้าย
เราจะบอกว่าดาราของช่องสามเนี่ยหน้าตาสวยเหมือนนักวอลเลย์บอลหญิงไทยครับผม นะครับ
โค้ชหล่อเหมือนโค้ชด้วย
พี่ณเดชน์ก็แบบดีใจที่ได้เล่นเป็นโค้ชด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่เรื่องแรงตกวอลเลย์นี่ไม่ถึงขั้นนั้นนะ
อะไรนะคะ
แรงตบ
โอ้ลูกวอลเลย์มานี่หนูเดินหนีค่ะเจ็บ เดินเจ็บ
แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้น้อยใจใช่ไหมครับแบบว่าเราตั้งใจทำแล้วแต่คนก็อาจจะไปมองอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นธรรมดา
ก็ทำไมทุกคนใช่ค่ะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะทุกคนจะชอบหมดก็ อาจจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ที่ทุกคนจะพอใจอย่างนี้ค่ะก็ จริงๆจุดเป้าหมายของเราคือแค่สร้างสีสันให้คนดูแล้วก็แบบว่าฮึดขึ้นมาอะไรอย่างงี้
ก็ถ้ารักวอลเลย์บอลไทยแล้วก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นส่งเสริมวอลเลย์บอลไทยเราก็น่าจะยินดีด้วยนะเพราะว่า คนฟังหรือคนอะไรไม่มีส่วนได้ส่วนเสียแน่นอนมีแต่ได้กับได้ได้ความเพลิดเพลินได้ความสนุกแล้วก็ได้ cheer up นักวอลเลย์บอลไทยหญิงไปด้วยกันครับผม
เรื่อง นิดนึงค่ะ มี ที่ ณเดชน์ได้เห็น
นานแล้วเปล่า
อันนั้นเขามีเอามือลงชี้แจง
อ๋อโอ๊ยนานมากนานมาก
อ๋อ อันนั้นเราพูดตลกแล้วก็เราพูดเสียงดังย่าเลยแบบผลักมือลงเฉยๆไม่มีอะไร
ใช่อยู่ในห้างอยู่ในห้าง อันนี้ใจร้ายมากเลยอะอยู่ในห้างแล้วก็พี่เนี่ยพูดอะไรก็ไม่รู้เสียงดังอะไรก็ไม่รู้หนูก็เลยจับมือแล้วก็วางลงเฉย
เออ ไม่มีอะไร
ๆไม่มีอะไร
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยกันนะครับ
ย้ำกระแส
อะไรนะคะ
เหมือนย้ำกระแสคู่จิ้นอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อ
ไม่
ไม่เหมือน
มันประมาณ 2 ปี
ไม่ถ้า
3 ปีที่แล้วแล้วครับ
ใช่นานนานมากนานมากแล้วค่ะ
ใช่รูปนั้นดูจากรอยย่นบนหน้าได้
เราเห็นภาพออกมาแล้วงงๆไหมคะมันก็นานแล้วเนอะ
เอ่อไม่ได้งงแต่ว่าเหมือนแบบ Deja vu ค่ะเพราะว่าเราเคยเห็นรูปนี้มาแล้ว ไม่มีอะไรค่ะน่ารัก
ผมว่ารูปส่วนมากก็ <laughs> พวกพี่ๆก็เอามาจากแฟนคลับเวลาโพสต์ป่ะอะไรเงี้ยก็จริงๆก็อยู่นั่นแหละมันบางรูปก็นานมากแล้วอะไรเงี้ยไม่มีอะไรหรอกครับ
คือเรื่องปกติของคู่เราไปแล้วเนอะแต่มีความพูดอะไร
ก็ปกตินะครับมันก็ไม่มีอะไรครับเออ
ใช่